ก็สวัสดีนะครับวันนี้ ก็เป็นวัน อังคารที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำสมุนไพรนะครับเกี่ยวกับมดลูกนะครับช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะครับสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะครับ แล้วก็ช่วยกระชับช่องคลอดได้เป็นอย่างดีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับหรือแอดไลน์ได้นะครับที่ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับเราจะมีเอกสารวิธีต้มแล้วก็วิธีทานแนบให้ด้วยนะครับ อ่า หนึ่งชุดก็นะครับทานได้ สี่สิบห้า วันนะครับ ก็ต้มกับหม้อดินเผาหรือหม้อสเตนเลสหรือหม้ออะไรก็ได้นะครับ อ่าที่ไม่ใช่หม้อ อ่า หม้อเคลือบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจให้ด้วยนะครับ
สมทบขึ้นไป
ก็ช่วงนี้สมุนไพรนะครับก็ใกล้จะหมดแล้วเพราะว่าแดดก็ไม่ออกฝนก็ตกหนักนะครับเข้าป่าขึ้นเขาก็ลำบากนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อ่าอย่าปล่อยให้นะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ จะลุกลามบานปลายนะครับแค่เงินหลักพันนะครับสามารถช่วยกระชับมดลูกนะครับแล้วก็ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะครับแล้วก็ยังช่วยรักษาโรคอื่นอีกอย่างเช่นไส้เลื่อนนะครับกระบังลมหย่อนนะครับมดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอู่น้ำเหลืองเสียความดันสูงมะเร็งระยะแรกเริ่มริดสีดวงไส้เลื่อนตกขาวมีกลิ่น นะครับแล้วก็ โรคอื่นๆอีกนะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่ได้มีอาการดังที่กล่าวไว้นะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับเราจะสมุนไพรตามอาการนะครับเรามีสมุนไพร มากมายหลายชนิดและก็สามารถรักษาได้หลายโรคนะครับก็โทรกันเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ก็ สำหรับไลฟ์สดในเพจวันนี้นะครับก็ขอไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ทานดีแล้วก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับสวัสดีครับ